วันเสาร์ค่ะ อุ๊ย so cute ได้ของขวัญนี่คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมกราคมนี้ค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ มองว่าคุณอาจจะได้ไปในที่ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยไปไปเที่ยวในที่ใหม่ๆ เป็นความสุขทุกสิ่งอย่างของเรานะคะ เราจะ spend เงินไปกับเรื่องนั้น หมดแล้วหมดเลยหรือเปล่าก็ไม่ เพราะว่าคุณยังมีเงินอะไรเข้ามาอยู่ ใครที่ค้าขายก็ยังมีลูกค้าประจำอยู่เงินยังมาเรื่อยๆ ใครอยากจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่อะไรที่เกมมีโอกาสที่จะได้และสำเร็จ การงานอาจจะต้องระวังหน่อยค่ะ เกี่ยวกับการทำงานเป็นกลุ่มเป็นเกมมีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนในทีมงานได้ หรือความเห็นไม่ค่อยตรงกันหรือแม้แต่ในครอบครัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน แนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะหักหลังนะคะ อันนี้ต้องระวังเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าคุณมีเรื่องจะทะเลาะกับคนอื่นนะของผลงานให้ดีหรือว่าดูเรื่องของเม็ดเงินให้ดีต่อไปเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่ะไปจุดประทัดหน่อยละกันอาจจะได้โชคได้ลาภอะไรมาจากตรงนี้หรืออย่างเงินได้มาจากการที่คุณเสียงดัง การมีชื่อเสียงของตัวคุณเอง บางคนบอกว่าโอ๊ยพี่บิวตี้หนูไม่มีชื่อเสียงไงทำยังไง Portfolio Personal Branding ซี อี โอ Branding ทำไปซะดี คนโสดค่ะเป็นยังไงอ่ะเจ้าแม่กวนอิมนะคะได้ไปไหนไหว้เจ้าแม่กวนอิมหรือพระแม่ลักษมีก็ได้เหมือนกัน อยากได้แบบไหนก็บอกเขาไปเลยค่ะ คนมีคู่ค่ะ อุ๊ย so cute ได้ของขวัญแฟนแบบน่าจะเอาอะไรมาให้ หรือไม่เราซื้อของขวัญให้แฟนก็ได้ หรือเขามีสิ่งดีๆ อะไรมามอบให้เรานะคะแฟนน่ารักค่ะ เป็นช่วง moment ดีๆนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมร่วมกัน สีเสริมดวงนะคะ ได้แก่สีชมพูค่ะวันเสาร์ค่ะ แม่หมอบิวตี้ให้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าคุณอยากปัง ต้องฟังแม่หมอบิวตี้